ครับผมและก็ขบวนเจ้าบ่าวก็กำลังเคลื่อนเข้าสู่บริเวณพิธีนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็จะให้ ญาติฝั่งเจ้าสาวได้มารับขันหมากนะครับคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณแม่เจ้าสาวคุณยายคุณย่านะครับได้มารับขันหมากจากทางท่านเจ้าบ่าวนะครับ
ค่ะนี่แหละหรือว่า ญาติผู้นี้แหละ จะมาขอเอาลูกเอาหลานไปเป็นลูกเป็นหลานของผู้ข้าได้ สิบบัญชาหาบ้านเลยว่า ลูกหลานบ้านหลังนี้เป็นคนดีเป็นคนจบเครือญาติของเพิ่นผู้ข้าก็เอาลูกเอาหลานมาฝากเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนให้ดูแลผิดถือประการใด ผิดถูกอีหยังขอติขอติขออภัยให้เบิ่งแย่งกันเด้อ มื้อนี้ขอให้เป็นสิริมงคลเป็นกุศลผู้ข้าขอกล่าวคำว่าขอเป็นลูกเป็นหลานเด้อค่ะเด้อ ว่าบ่เก่งปานใด
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นความรักที่งดงามของทั้งสองคน ที่ได้ตกลงกันนะครับร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกันในวันนี้ เป็นภาพที่งดงามมากๆครับคุณพ่อคุณแม่ก็ต่างปลื้มใจที่ลูกสาวลูกชายของท่าน ได้ มีความรักความปรารถนาดีให้แก่กันที่จะเข้าสู่พิธีวิวาห์ในเช้าวันนี้ครับ ลูกสาวของบ้านนี้ดีตลอดและเป็นยอดคนรักภักดีได้ถ้าเจ้าบ่าว
สามเมื่อเพิ่นได้แก้วมณี มงคลห้าเมื่อบ่ได้ขาด หาทางใจขาน้องสุขสำบายบางพังพอ
บ่าวสาวอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านผู้มีเกียรติครับพวกเราขอร่วมส่งความรักความปรารถนาดีไปยังคู่บ่าวสาวนะครับที่กำลังเดินเข้ามาในงานนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคู่บ่าวสาวหน่อยครับ
ป้าป้าบังเลยอ่ะ
ครับนี่คือคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะครับ ถามคือถ้าเราโยนไปเนี่ยมันจะไปโดนแล้วก็จับดีๆโอเค โอเคพร้อมนะครับหนึ่งสองไป ว้าว โอ้โห โอ้ เชิญเชิญเชิญท่านบนเวทีเลยครับ เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวครับ เรียนเชิญครับบนเวทีขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่มาร่วมสนุกกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้ ครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้แนะนำตัวนะครับเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็